เอาอยู่ไหน
ซ้อมอยู่เกียรติธงยศครับ
กี่วัน
เดือนหนึ่งครับ
เราเป็นมวยประเภท
ก็ได้ทุกอย่าง
ขายเมืองลาวขายพวกนี้ไหม
ไม่ครับ
อ๋อเราฝีมือกว่า
ครับ
ครบเครื่องนะ เอาเราสูงเท่าไหร่เราสูงความสูงเรา
ร้อยหกสิบเจ็ดครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆ
ก็ห้าสิบสี่ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ก็ยี่สิบครับ
ชกมารวมๆเท่าไหร่แล้วมวย
สามสิบกว่าไปครับ
เหรอสามไฟต์ล่าสุดชนะกี่ไฟต์
ชนะสองครับ
ล่าสุดชกไปร้อยเท่าไหร่
ร้อยแปดร้อยเก้าครับ
อ๋อเอาละเราคุมกิโลเวทนี้
ก็สี่โลครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์นะวันนี้
ฝากเป็นกำลังใจเชียร์ด้วยนะครับ
เต็มที่นะ
ครับผม
โอเค ขอโชคดี แต่ไม่เคยชกกันนะ
ไม่เคยครับ
อ่าโอเค ขอโชคดีครับนำตัวคนทางบ้านหน่อย
สวัสดีครับระเบิดจิ๋วดาวทุกคนผมครับ
วันนี้ร้อยเท่าไหร่ครับ
ร้อยสิบครับ
เราเจอใครวันนี้
ฉัตรเพชรครับ
เคยชกไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยวันนี้พี่กันร้อยสิบอ่ะ
ครับ
เราเช้ามาสอบเป็นไง
ก็จุดแปดครับ
สบายเลยไปซ้อมอยู่กับหนุ่มบางไทรนะที่จังหวัด
ครับ ครับ ชลบุรีครับ
กี่วัน
ไฟล์นี้รู้ตัวแค่หกวันครับ
หกวันนะเราเป็นมวยยังไง
ก็เดินได้ถอยได้ครับ
เออนะถอยได้นะครบเครื่องไหม
ครับ
อาวุธหลัก ๆ ของเราอาวุธเด็กของเราคืออะไร
แข่งครับ
แข้งนะคู่ต่อสู้อะ
เขามีลูกเตะขากับมีศอกครับ
อ๋อขายางไม่แตกวันนี้ยางดีนะ
ครับ
เอาเราชกมวยเรารวมเท่าไหร่แล้ว
หกสิบครับ
หกสิบสามไฟต์ล่าสุดชนะกี่ไฟต์
แพ้รวดครับ
แพ้รถพับแพ้มากี่ไฟต์ติดแล้ว
หกครับ
หกไฟต์โอ้ยวันนี้ก็ต้องเกิดเลยนะ
ครับ
ล่าสุดเราชกไปร้อยเท่าไหร่
ร้อยแปดครับ
วันนี้ร้อย
ร้อยสิบครับ
ใหญ่ไปไหม
ก็ได้อยู่ครับ
ได้อยู่นะ เคยชกยังร้อยสิบ
ยังเลยครับ
แต่มันชกตอนเย็นไม่มีปัญหาหรอกอ่ะลูกหลานจากจังหวัด
ใช่ครับ กัมพูชาครับ
ฝากแฟนคลับกัมพูชาประเทศไทยด้วย
วันนี้ฝากชาวกัมพูชากับชลบุรีด้วยครับ วันนี้ผมสู้เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอโชคดี.